เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ช่อง ห้าพัน Channel นะครับ วันนี้เราจะมาจัด tier ผล Blox Fruits สำหรับในสาย พี วี พี กันนั่นเอง ก็เราจะมาเริ่มกันที่ผลแรกนะครับ นั่นก็คือผลโมจินะครับ ซึ่งผลโมจิเนี่ย ผมจะให้อยู่ประมาณ A นะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยโมจินี่ ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่กับการรีเมคมานะ ก็โมจิเนี่ยสำหรับผมเนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะ ผมให้อยู่ A ครับ ถ้าเล่นสายผล แต่ถ้าเล่นสายดาบผมให้อยู่ S ครับ เพราะว่าอะไร skill V ครับ skill V มันเล่นคู่กับดาบคู่ได้ครับ แล้วก็มันใช้กับสายดาบกับสายผลได้เหมือนกัน ก็ผมให้อยู่ทั้งสอง tier เลยทีนี้นี่ถ้าสายผลอยู่ A สายดาบอยู่ S โอเค ต่อมา ผลมืดครับ ผมมืดผมจะให้ประมาณ A ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะสู้พวกผลโมจิ ผลพาไม่ได้แล้ว แล้วก็ผลประตูที่ rework มาใหม่ ก็ผมให้อยู่ A นะครับ ส่วนผลเวนอม ผมจะให้อยู่ A เหมือนกันครับ เพราะว่าผลเวนอมเนี่ยมีผลที่แก้ทางได้ไงครับ คือผลประตู ซึ่งถ้าเราว้าไปมาเนี่ยเวนเวนอมก็ยิงไม่โดนเอาจริงเลย ถ้าเล่นสายผลนั้น ต่อไปที่ผมจะพูดนะครับ ผลประตูครับ แล้วผมเออเป็นผลที่ผมใช้ พี วี พี ประจำนะครับ ก็ให้อยู่ S ครับ เพราะว่าตอน rework มาใหม่เนี่ย มันสามารถกดคลิกพุ่งแล้วก็ F ได้ครับ มันจะใช้สเต็ปซิกแซกได้นะครับ ก็ดีดีมาก ต่อไปครับก็เป็นทางด้านของเอ่อผลโซนะครับ เนี่ยก็ถ้าจะเล่นสายดาบ สายดาบก็ไม่ใช่สายดาบสิ สายผลก็ผมจะให้อยู่ประมาณ A นะครับ อันนี้ความคิดเห็นผมนะหลังจาก rework มาใหม่ผมให้อยู่ A นะครับ เอ้ย S ดิ เออ ต้อง S ดิ เพราะว่า skill ผลเนี่ยแม่งแรงชิบหาย โดยเฉพาะ skill V มันอะก็ผลพาวครับ ผลอุ้มตีนหมีของเราก็น่าน่าจะรู้นะ ผมให้อยู่ B พอครับ ซึ่งในการ combo มันเนี่ย มันเป็นการ combo ที่ยาก แล้วก็กว่าจะใช้ skill โดนเนี่ย ก็แบบโดน skill V ไปอ่ะ บางคนแม่งตาดีอ่ะ แม่งแม่งก็ยิงเราโดนอยู่ดีอ่ะ ถ้ามันเล่นผลประตูอีกอ่ะ มันก็ warp หนีเข้าประตู warp ไม่ได้อ่ะ ซึ่งมันทำให้การ combo ของเรานั้นยากขึ้นผมให้อยู่ B พอ ต่อมาบาเรีย ผมให้ D ครับ ก็ไม่มีเหตุผลจะอธิบายครับ ก็น่าจะรู้อยู่ ฟาคอน ผมให้ D ครับ อืม อย่าไปหาเล่นกันนะไอ้ผลเช่นน่ะ อันนี้ผมพูดในด้าน tier ของการ พี วี พี นะครับ ต่อไปก็ Phoenix ผมให้ B เพราะว่าในด้านการ combo เนี่ย ยากมาก แล้วก็ในด้านการจะทำตื่นเนี่ย ก็ยากพอๆกันกับโมจิ แต่โมจิทำมาแล้วคุ้ม ผมให้ S แต่ B เนี่ย เนี่ย Phoenix เนี่ย skill มันค่อนข้างที่จะเบา ถ้าเล่นสายผล ไม่สีสายดาบ ใช่ ถึงจะเล่นสายผล skill มันก็เบา เพราะฉะนั้นเราเราควรหาตัวเสริมมา อืม ต่อไป ผล Revive ผมให้ C พอ ซึ่งในด้าน skill เนี่ย ก็ถือว่าโอเค ในด้านการหนี การ warp การชุบชีวิต ซึ่งผมว่ามันไร้ประโยชน์มากเลย ก็นั่นแหละ น่าจะสู้ไม่ค่อยได้ ต่อไปก็อีโลก็ดีไป สปินดี สโมกเนี่ย ผมให้อยู่ C เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill มันอะสามารถดึงศัตรูมาแล้ว combo ได้ แต่จะโดนไหม นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ ต่อมาผล Love Rework ผมให้ A ในด้าน พี วี พี ซึ่ง พี วี พี เนี่ย ก็ถือว่าโอเคในการกด F บินแล้วยิง skill ไปเรื่อยๆ skill ก็ถือถือว่าแรง skill V ก็ถือว่าจัดว่าโกงเลย ก็แต่ในด้านการฟาร์มเนี่ยผมให้ S โอเคนะ ในด้านการฟาร์มผมให้ S เพราะว่าอะไร skill F มันบิน แล้วมันยิง skill ได้ เออ นั่นแหละ และในการย้ายเกาะไปมาเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลย ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่น่าจะหยิบ หยิบจับได้ ก็ skill F ในการบินใช้ร้อยมาร์ทก็นั่นแหละ แต่ในด้าน พี วี พี ผมให้ A พอ ต่อมาระเบิด ผมให้ C ในด้านที่เราแบบ ถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะ ผมให้ C แต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนกดระเบิดค้างไว้อ่ะ ผมให้ B เพราะว่ามันแรงมากในการระเบิดทีนึงของมัน แต่ถ้ามาคนเดียวผมก็ให้ C เพราะว่าค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ skill มัน ผลยาง ผลของพระเอก ก็ผลกุมกุมเนี่ย ถ้ายังไม่ rework นะ คือตอนเนี้ยมันยังไม่ rework เนี่ย ผมจะให้อยู่ประมาณ B ในด้านการ combo บนอากาศหรือบนพื้น ถือว่าดีนะ แต่ในด้านการฟาร์มเนี่ย อันนี้ผมพูดในด้านการฟาร์มนะ ผมเอาไว้จัดจับไว้ที่นี่เลย จับไว้ดีเลย แต่ด้านการ พี วี พี เนี่ย ผมให้ B ถือว่าใช้ได้ ถ้าที่ผมเจอมาผลเพชร ให้ดีครับ ไม่มีเหตุผล <laughs> สไปก็รู้ๆกันอยู่ แต่ละผล สปริง ผู้เล่นใหม่เนี่ย สามารถจับต้องได้ ให้ C โอเคนะ ให้ C ในการฟาร์ม อืม ต่อไป ผลบาร์กี้ ผล เอ่อ แยกส่วนน่ะ ผมให้ B ซึ่งในการที่ผมให้ B เนี่ย skill rework มามันก็เท่ แต่จะใช้ไม่ค่อยโดนโดยเฉพาะ skill C เวลากดค้างเนี่ย ซึ่งกว่าจะใช้โดนเนี่ย แม่งใช้ยากมาก เพราะระยะการโจมตีมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้ ใกล้มาก ก็แต่สามารถเอามาเล่นกับสายดาบได้ และฝั่งนู้นก็จะตีเราไม่ได้ด้วย ต่อไปผลสั่น ผมให้ A ในด้านการ พี วี พี ถือว่า combo แรง ขึ้นมาแซดโอ้แรงครับแรง ผมให้ A อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ต่อไปผลได้ ผมให้ A ครับ ถึงจะ rework ไม่ rework แม่งก็โกง แต่ต้องตื่นก่อนนะ ย้ำว่าต้องตื่นก่อนนะ โอเคนะ ผลแม็กว่าผมให้ เอ่อ B พอ ในด้านการที่เราสแปมใส่ศัตรูเนี่ย buff ยี่สิบ เอ็ม ผมเกือบตาย สแปมใส่แล้วมันโดนเยอะๆใช่ไหม damage เยอะๆ โอ้โห เลือด เลือดหายหมดเลย อืม นั่นแหละ ผลน้ำแข็งให้ B ครับ ทำไมถึงให้ B ก็น้ำแข็งเนี่ย เมื่อก่อนอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ skill ตื่นเมื่อก่อนเลยนะ ผมจะให้ A เลยครับ ผมให้ A เลย skill ตื่นเมื่อก่อน นะ skill ตื่นเมื่อก่อนผมให้ A อืม แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ย skill ตื่น ตอนเนี้ย skill V มันอะผมให้ B เพราะว่าระยะมันค่อนข้างที่แบบ มันกระจอกอะทุกคน <laughs> ต้อง ต้องเข้าใจผมนิดนึง แบบมันโดนแก้ทางง่ายมาก คือหมดคำบรรยายครับสำหรับผลน้ำแข็งในการปรับใหม่ ถ้าเมื่อก่อนนะ skill V บนฟ้าผมให้ A ซึ่งระยะมันกว้าง ตอนนี้ผมให้ B พอ ไม่ถูกใจผมเลยเอาจริงอะ skill ไม่ค่อยดีเลย ถ้ารวมความสวยด้วยนะ ผมก็ให้ B พอ ต่อมาเป็นที่ผลไฟ ถ้าคน combo เป็นนะ ให้ B เพราะว่า damage ค่อนข้างแรง สามารถ one shot คุณได้ แต่ต้องตื่นก่อนนะ ก็นั่นแหละ แต่มันจะมีบาง skill ที่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตื่นก็ได้ แต่มันก็ต้องตื่นให้หมดทุกคน <laughs> ทุกทุก skill อะต่อไปผลรูม ที่ผมเห็นเขา combo น่ะใน TikTok มา ก็ถือว่าโอเค ผมให้ B อืม ให้ B เพราะว่า skill เนี่ยค่อนข้างที่จะฆ่าฆ่าเนี่ยแล้วโอ้โหกว่าจะตาย combo เป็นชุดและ combo จำค่อนข้างยาก และใช้งานยากด้วย ก็แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ต่อไปผลพระ ให้ A นะครับ ในด้านการ พี วี พี ตีตีตีไป แต่เราตัวใหญ่เราจะเป็นเป้าหมายนะครับ แนะนำให้ใช้ร่างพระใหญ่นะครับ จะโหดมาก อืม ให้เล่นกับเผ่ามนุษย์ โกงโกงโกงหรือเล่นเผ่ากับเผ่ากูลก็ได้ แต่ในด้านการฟาร์มเนี่ย เอาไปเลย มึงเอาไปเลย มึงชนะเลิศ อืม แต่ด้านการ พี วี พี เนี่ยให้ A พอ ต่อไปผลแสง ผมให้ A ครับ ที่ผมให้ A เพราะอะไร skill มันกว้างครับ และแรงและไกล ผมบอกเลย ถ้าคุณใช้คุณจะไม่ผิดหวัง ใช้ทั้งฟาร์ม ทั้ง พี วี พี แต่ต้องทำตื่นก่อน ใช้ได้ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า อืม ต่อไปนะครับ สายฟ้า ในด้านการที่คนเล่นโหดๆเนี่ย ให้ S เพราะ skill stun มันเยอะ แต่ถ้าคนเล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยให้ A พอ ถ้าที่ผมเจอเนี่ย ผมเจอคนเล่นไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเป็นนี่เยอะนะ นานๆทีเจอคนแบบพิ้วๆอ่ะ อืม แต่แต่ถ้าคนเล่นเป็นผมก็ให้ S ผลนี้ค่อนข้างเล่นยากนิดนึง แต่ต้องตื่นก่อน <laughs> แต่ต้องตื่นก่อน ต่อไปผลทรายให้ A ครับ ในด้านการล็อกเนี่ย แล้วก็การ combo สายผล ไร้ที่ติ โหดมาก แต่ skill หลักมันเนี่ย อยู่ที่การล็อกของมัน แค่นั้นเลย ถ้าล็อกโดนทุกอย่างจบครับ อืม ถ้าล็อกโดนทุกอย่างจบ ต่อไปมังกร ผมให้ S ครับ มันเป็นผลที่โกงอยู่แล้ว rework หรือไม่ rework ก็โกง combo ที่ทุกคนจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วก็มีเยอะแยะ หา combo ได้ง่ายตาม YouTube แรงด้วย ต่อไปนะครับ Shadow ผมให้ A พอ อืม ทำไมผมให้ A เพราะว่าในด้าน skill มันเนี่ย ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่เล่นเป็นนะนะ ที่คนที่เล่นเป็นเนี่ย แล้วเล่นคู่กับเผ่าฉลามเนี่ย เอาไปเลย tier God เอาไปเลย แต่ในด้านคนเล่นยังไม่ค่อยเป็นหรือว่ากำลังฝึกเล่นให้ A พอ เท่าที่ผมเจอ skill V มันเนี่ยค่อนข้างถูกแก้ทางได้ง่ายโดยผลประตู อืม ใช่ ก็ถือว่าผมจะให้ไว้สองสอง tier นะครับ ต่อไปผลกราฟฟิตี้มึงไปดีเลย ในด้านการ พี วี พี กระจอก ฟาร์มกระจอก อย่าไปหาใช้นะครับ พวกผู้เล่นใหม่ แล้วก็รวมถึงผลนี่ นี่ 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 เอ่อ แล้วก็ นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ทุกผลที่เอาไว้ใช้สำหรับสาย พี วี พี อ่ะ คือมันเป็นผลที่ ที่ต้องใช้เวลาฟาร์มอ่ะ อืม แต่ในด้าน skill C ของมันเนี่ย เห็นไหม skill C ผมให้ S ถ้าคุณมีเพื่อน แล้วแล้วคุณกด skill C ล็อกไว้ให้เพื่อน ผมให้ S โอเคนะ ผมให้ S แต่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนเนี่ย อย่าไปหาใช้ครับ ไปเลยอยู่ดี ก็ผมอาจจะเอามาไม่ครบทุกผลนะครับ แต่ถ้ามีผลเสือเนี่ย ผมจะให้อยู่ A สมมติตรงนี้ผลเสือ ผมให้อยู่ A พอ ไม่ต้องถามเพราะอะไร ก็รู้ๆกันอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ได้เอามา combo เนี่ย ผมให้อยู่ S ของผลเสือเนี่ยให้อยู่ S เพราะในเรื่องการสแปมหรืออะไรก็ตาม อืม แต่ถ้าคุณมา combo ผมให้ A พอ ในเรื่องการหนีการการ พี วี พี เนี่ย ผม ผมให้ A ถ้าคุณเอามา combo แต่ถ้าคุณเอามาสแปมเนี่ย แนะนำเลย S อืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดเทียบผลวันนี้นะครับ ก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนาน พอดีช่วงนี้ติดบอลนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับสุดหล่อ
เปลี่ยนห้องเธอเป็นงานเต้นรำแล้วเรามาเต้นกัน คืนนี้มีแค่เรา ผมจะลืมแฟนเก่า Trying to be a better man ทำตัวให้ดีขึ้น ความรักผมมีเพิ่มมันไม่มีวันน้อยลง